ตาดา สวัสดีจ้าทุกคนตอนนี้อยู่รายการ Little T ซึ่งวันนี้นะทุกคนเราจะพาทุกคนเนี่ยมาดูไลฟ์ของน้องโฟร์กัน ซึ่งไลฟ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะบอกว่าเป็นวันพระวันพระไม่รู้ว่าใหญ่หรือไม่ใหญ่ เพราะว่ายังไม่รู้ว่ามันมี moment อะไรเกิดขึ้นบ้าง แต่ว่าจะบอกว่าคนบอกว่า moment ฉ่ำมาก คือเราพยายามหักห้ามใจมากที่จะไม่ดูเพราะว่าเราอยากที่จะมาดูไปพร้อมๆกับทุกคนมา reaction มันจะได้แบบ real จริงๆอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เลยเลือกที่จะแบบไม่ดูแล้วเมื่อวานนี้เรายุ่งๆอยู่ข้างนอกด้วยก็เลยแบบว่าเอองั้นเดี๋ยววันนี้เรามาถ่าย react ให้ทุกคนดูไปพร้อมๆกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง แล้วก็มาดูย้อนพร้อมๆกับหลายๆคนอะไรเงี้ยเพราะว่าหลายๆคนก็แบบเรียกร้องมากๆว่าแบบอยากให้ทำ react โฟร์เจมีไนน์อะไรเงี้ยเออนั่นแหละก็อ่ะก่อนไปดูก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะจ๊ะจะได้มีกำลังใจในการทำเนาะโอเคไปดูกันเลยทุกคนเฮ้ย
นี่เป็นไงล่ะ เปิดด้วยมุมกล้องแบบลุง
คือตอนแรกอะฉันนึกว่าอยู่ห้องครูวินอาจจะเสยเกินเอ้ยทุกคนคิดยังไงกับการที่ว่าโฟร์บอกว่าเปิดด้วยมุมกล้องแบบลุงเขาหมายถึงใครหรือเปล่า
ดึบ ใส่ฟิลเตอร์ นี่ตรงนี้ยังไงวะ
หมายถึงว่าแบบ
ดึบ
ใครเป็นคนพูดแบบนี้นะอะไรเงี้ยเออเห็นไหมล่ะ
โอเค สวัสดีครับทุกคน นี่เอ้ยทำไมเสียงแปลกๆ สวัสดีครับทุกคน แล้วทำไมคอมเมนต์มันไม่ขึ้นเลยอะ
โฟร์น่ารักเนาะ
คอมเมนต์มันไม่ขึ้นอะทำไงดีอะมันเขียนว่า we are telling your followers that you have start a video a live video ทำไมมันไม่ขึ้นคอมเมนต์อะกดตรงไหนอะเดี๋ยวนะทำไงอะ
โฟร์เหมือนใครอะ
แล้วก็ขึ้นนะ กดออกอ้าว
อ๋อน้องขึ้นไลน์สองครั้งเหรอ
จบ
เอ๊ะหรือ ว่าอะไรอะ
turn off turn on เออไม่ขึ้นคอมเมนต์เลยอะ
เอ็นดู
ไอ้ยมาแล้ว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 
ใครมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วใส่ฟิลเตอร์นี่
อ๋อหมายถึงว่าคอมเมนต์มาแล้ว
มาแล้วเมื่อกี้มันไม่ขึ้นคอมเมนต์อ่ะอันนี้มาแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วครับ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
คือวันนี้ผมไปนี่มาไปซ้อมคอนเสิร์ต แอล โอ แอล มา ตอนนี้เพิ่งถึงบ้าน ก็เลย ยังไม่อยากอาบน้ำ ก็เลยอยากมาคุยกับทุกคนก่อน มาแอบ spoil ดีกว่า ว่า
มา
คอนเสิร์ตแอลแอลมีอะไร
เจอฉันได้ฉันไปวันที่สิบเก้านะทุกคนวันที่สอง
ดีไหม อยากรู้เลยไหมว่า คอนเสิร์ต แอล แอล มีอะไร
ไหนมีอะไร
นะ
อยากรู้โอ้เธอโฟนน่ารักมาก
คือคอนเสิร์ต แอล แอล นะครับ วันนี้เพิ่งซ้อมเสร็จ วันนี้เป็นรอบเขาเรียกว่า run through นะ เป็นรอบแบบว่ายาวๆเลย พี่โฟนเหนื่อยมากไหมคะ <laughs> เหนื่อย เหนื่อยนะ เหนื่อยแบบว่า เหนื่อยแบบเหนื่อยเลยอะเหนื่อยมากเลยอะเพราะว่าเมื่อคืนนอนดึกด้วยไง แล้วก็แบบว่าวันนี้เต้นเต้นเยอะแล้ว
เห็นไหมล่ะ
ตะคริวขึ้น ตอนเต้นอยู่อะแล้ว
คอนเสิร์ตเต้นเยอะ
ตะคริวมันขึ้นอะทำไมหนูไม่เห็นนะ หนูไม่เห็นอะไร
อ่อนโยนมาก
โชกุน สวัสดีน้องชายไม่ได้เจอนานเลยโชกุนกดก่อนมีใครมาดูบ้าง
เขารอคนเดียวแหละ
อืมมีคอลลี่มาดูด้วย <laughs> คอลลี่ ทำไมไม่เห็นคอมเมนต์คนอื่นน่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดู เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โทษที เดี๋ยวเปิดยังไงวะ เปิดยังไงอะ คอมเมนต์อะ บอกหน่อยเร็วๆเร็วๆ
<laughs> ไม่รู
ไม่ใช่หนูไม่เห็นอะ
้
พักผ่อนนะ เนี่ย เดี๋ยวนะ เปิดไงอะ มันไม่ขึ้นอะ คนมันไม่ขึ้นทำไงดีวะ คนผมโง่มากเลย
มันเกิดเหตุการณ์อะไรอ่ะทุกคนเมื่อคืน
<laughs> ทำไมดูโง่มากเลยอะ ตาย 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 โอ๊ย เดี๋ยวนะ พี่เจมินายมาอ๋อนี่ เดี๋ยวพี่เจมินายกดคอมเมนต์ให้หนูหน่อยดิ
เอ้ย
ยังไงวะ
กดคอมเมนต์ให้หน่อยดิ
เออ
เธอน้องน่ารักมาก
คนช่วยผมหน่อยได้ไหม อ่า question mark question mark อ่า อ่า
เอ็นดูอ่ะ
มีแต่แชร์อะ ทำไงอะ ทำไงอะน้อง ว่าไงน้อง เออ มันไม่ดีที่ ไอ จี ผมไม่ผิดทุกคน เนี่ยคอม อ๋อ นี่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 อ่ะอ่ะเอาเอารอแป๊บหนึ่งอ่ะ turn off question ไม่ใช่ question turn off commenting อ่ะเดี๋ยวจะ turn on ใหม่นะ แล้วเมนมาว่าเห็นเปล่าอ่ะ ลองดูสิ เห็นไหม
น่ารักอ่ะ
เห็นไหม เห็นป่ะ เห็นไหม เราเห็นนะ โอเค
แม่ง
ของหนูขึ้นจะ โอเค เรียบร้อย เจมินายอย่าบอกนะออกไปแล้วอ่ะ ยังไม่ออกนี่นี่นี่จะกดดีไหมนะ อยากกดเลยอ่ะ อยากให้นั่งดูผมพูดอีกสักแป๊บหนึ่งอ่ะ ได้ไหมเจมินาย
น่ารักมาก
ไหนไหนไหนอยู่ไหนนะเจมินายอยู่ไหนนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ะเสียงโฟร์หาย
พยานว่าผมกดไปแล้ว
อ่ะ
แต่จะรับหรือไม่รับก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
อุ้ย
สวัสดีครับ
อ้าว คุณ
คุณณัฐบวย
คุณชื่ออะไร
เธอผนังคอนโดเจมเหมือนฉันเลยอะ
ผมชื่อนรวิทย์ครับ เป็นแฟนคลับของพี่อะครับ
อ๋อเหรอครับ เป็นแฟนคลับพี่มานาน
ใช่แล้ว นานแล้วครับ แต่ว่าวันนี้ผมมีอะไรจะมาถามพี่ครับ
กี่ ครับ เป็นแฟนคลับพี่พี่กี่ปีแล้วครับ
เป็นแฟนคลับพี่ โอ้ติดตามมาตั้งแต่ตอนประกวดเลยครับ
อ่าแล้วปีหน้าเนี่ยสนใจจะมาเป็นแฟนไหมครับ
ว้า
อื้อไอ้หนูเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไอ้หนู โอ้โห เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้คุณแบบร้ายนะร้ายนักนะ
โอ้ย เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ฉันขนลุกเลยอ่ะ
วันนี้ซ้อมเป็นไง
ก็ก็ก็ซ้อมด้วยกันซ้อมยังไง
เอากูอยากก็จะถามนี่ไงให้แฟนคลับเขารู้เรื่องหน่อยว่าวันนี้ซ้อมเป็นไง
แดก แดกเลยอะ
อะไรนะ
แต่คิวกิน
อ๋อตะคริวอะไรนะ
คิวแดก
คิวแดก
<laughs>
ก็ตะคิวแดกตะคิวแดก
เอ้าก็คุณคุณเล่นท่าอะไรของคุณอ่ะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวนี้โฟร์เขาเป็นแบบเรียกว่าอะไรนะ acrobatic นะ
acrobatic คืออะไรผมผมเล่นเลยผมยังไม่ได้เล่นเลย
แบบ feel ตีลังกุงตีลังเกนะ
อ๋อ อ๋อ
เออนี่คุณมาอะไรนะ
ตีลังกุ้งตีลังกาไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ตีลังกุงตีลังกา
อ่า โอเค
นี่น้อยครั้งนะเนี่ยที่เราจะมาไลฟ์ด้วยกันเนี่ยไอ้น้อง
เดี๋ยวผมก็กดคุณออกแล้วรอแป๊บนึง
โอเคได้ ได้ได้แต่คุณกดผมออกแล้วผมเสียใจนะ
เริ่มเบื่อ
เออ
จริงเหรอ กดออกแล้วคุณจะเข้ามาอีกไหม
เออ ไม่เข้าแล้วเสียใจแล้วงอนแล้ว
อ้าว ตาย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 
อุ๊ย คุณหนิงกิรติเข้ามาแล้ว
คุณหนึ่งอ๋อแม่คุณเหรอ
ใช่แล้ว
สวัสดีครับ
My mother
อ๋อ โยมาเตอร์มาแล้วเหรอ
Yeah man.
แต่ว่าคุณ คุณอาบน้ำยังเนี่ย
ยังยังไม่ได้อาบไม่อาบแล้วเหรอ
อีกกี่นาทีคุณจะไปนอนอ่ะ
อีกประมาณหนึ่งนาทีเดี๋ยวเราไปนอนนะ
อ้าว ตำนาน
เล่นไม่หยุด
อีกหนึ่งนาทีจะไปนอนแล้ว
คือฉันเคยกลับไปดู
คุณคุณ
ย้อนดูคลิปเนี้ยเธอแล้วก็ถ่าย
นี่
react ไว้แต่ว่าแบบ
แล้วคุณอ่ะคุณ คุณคุณอาบน้ำยัง
ยังไม่มีเวลาตัดลงเลยอ่ะ
ยังไม่อาบเลยเสื้อตัวเดิม
เออ
เออนี่ตัวเดิมเหมือนกัน
เหมือนแฟนกันเลยอ่ะ
นี่คุณคุณ spoil หน่อยสิว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ทำอะไร เอ้ยไม่ใช่หมายถึงไอ L O L เนี่ยมีอะไรพิเศษให้ทุกคนดู
ทำไมต้องกดเสียงต่ำ เออเอาเอาอะไร เอาเอาอะไร
ทำไมคุณจะให้ผมเสียงอย่างนี้เหรอ
เออชอบชอบจ้ะอ่ะเสียงนี้ไป
มาชอบชอบแบบนี้เหรอ
อ่ะโอเค โอเค
มึงชอบกูก็ไม่ทำหรอก
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่ชอบไม่ชอบ
เธอน่ารักมาก
ไม่ชอบไม่ชอบคนเดียวเลยไอ้เหี้ย
โอ้ย
พูดคำหยาบไม่ดีเลยอะ ไม่เป็นไร นิสัยไม่ดีพูดคำหยาบ ขอโทษนะ
เธอโฟนหล่อมาก
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไปซ้อมไงซ้อมเหมือนเดิมใกล้ใกล้คอนเสิร์ตแล้วไง นี่ L O L นี่มันมันมีอะไรที่ที่อยาก spoil ให้ทุกคนรู้ไหมก่อนที่จะไป L O L เนี่ย มันมีนี่มิกกี้เมาส์ มิกกี้เมาส์
เหมือนมิกกี้เมาส์จริง
มิกกี้เมาส์ มิกกี้เมาส์นี่คือใคร มิกกี้เมาส์อะ ใครอะไรอ่ะ เอาก็พูดอะไรมิกกี้เมาส์ What is that man
แต่ที่เอา คือ spoil คอนเสิร์ตแล้วนะ
มิก กี้เมาส์ spoil ไงวะ
อ้าวก็เราจะร้องเสียงนี้ในคอนเสิร์ตไงเพลง ที่เราร้องคู่อ่ะ
หรอ
เออ แต่ว่า
นี่กูก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะ
แต่ไม่แต่ว่าไม่รู้คนดูจะชอบหรือเปล่า
เฮ้ย
เอ็นดูอ่ะ
เฮ้ยแป๊บนึงนะ นี่เขาบอกว่าพวกแกซ้อมหนักเกินนี่คือเห็นคอมเมนต์ยังเนี่ย
เห็นแล้ว ผมเห็นนะคุณเห็นเปล่า
เห็นสิเห็น
เห็น
เนี่ยมี
เหนื่อยวะ ใครเหนื่อยวะ Naughty your bike คืออะไรวะเขาบอกว่าเหนื่อยวะ
นี่ ช่วยฉันด้วยฉันขอตายนี่
ปุ๋ย
อุ้ยมี
ปุ๋ย
พีพี
ปุ๋ยมาปุ๋ยมา
โอ้โห
จริงเหรอเอาเอาเรียกแม่ตัวเองว่าปุ๋ยเฉยๆแล้ว
เยอะ
ยู
ยิปุย
ยูน็อตวิแม่ปุ๋ยเหรอ
ไอ้ปุ๋ย
ไอโอ้โหนี่แฟนคลับแม่ปุ๋ยเลยเนี่ยชอบมาก
แก่แล้ว จริงเหรอ
เห็นไหมล่ะ
เออ ชอบมากดูตลอดเลย เนี่ยพี่สวยเนี่ยสวยมันแอปอะแอปดิ
เออ
เฮ้ยพี่พีพีมาดูด้วย
เอาจริงเหรอ
ไอ้
ใช่ นี่พี่พีเขาเขาเขาเป็นแฟนคลับคุณนะ
ฮะ
เขาชอบคุณนะ เออ
เขาชอบ
พี่พี่หยุด
เออ
ตาย เดี๋ยวทัวร์ลงผมทำไงอะ
แต่ก็อยากให้แบบร่วมงานกันนะหมายถึงว่าแบบอยากให้ร่วมงานแบบกับพีพีกับบิลกินอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ลงหรอก เขาเรียกว่าเอ็นดูเอ็นดู yes นี่ อุ้ยอะไรวะเนี่ย กดแม่มาเลย
แม่มเลย
ว้าวนี่นี่แบรนด์ที่คุณเป็นพรีเซนเตอร์นี่มามาคอมเมนต์กันฉ่ำเลยนะ มีทั้งเนี่ย เอ่อเนี่ยขึ้นด้วยตัว M เนี่ยขึ้นด้วยตัว M เนี่ย แล้วก็มีเนี่ยแล้วก็มี R ด้วย R เนี่ย
อ่าอ่าด้วย มีซีคอลลี่คอลลี่พูดได้
มี C ด้วยมีเออมีคอลลี่ด้วยมีคอลลี่ด้วย
เลิศอ่ะ
ลูกค้ามาแล้วโพสต์อ่อยอ่อยลูกค้าหน่อยเดี๋ยว
ครับผมตอนนี้นะ เหลือเต็มเลยนะที่ยังไม่ได้พรีเซนเตอร์นะครับคิ้วก็นี่คิ้วครับคิ้วธรรมชาตินี่
เฮ้ย
ฮะ
คิ้ว
เมเบลีน
คิวใครไม่ธรรมชาติก่อน
คิ้วคิ้วดกเงางามนะครับผมอ่าคิ้ว
แทททูบาวด่วนเข้าด่วน
โอเคคิวตก
ปากนะ ปากเป็นกระจับนะครับผม
อืมแล้
โอ้แต่ปากเขาสวยจริงๆนะโฟร์แต่ยิ้มสวย
วจับได้ไหม
จับไม่ได้ครับจูบได้อย่างเดียว
มาก
ว้าตายละ บะหมี่ขีดกันหมดเลย
คนรู้ว่า
อ่ะมีอะไรอีกจมูกจมูก
แก จมูกจมูก จมูกอะไรวะ
ซิลิโคนเข้าไหม
เออได้ครับชื่อคนเข้าได้นะฮะเออ
อ่าโอเคหูว่าหูหู
หูก็ เราเอาตุ้มหูเข้าได้นะฮะจิวลี่ฮะ
จมูกเข้าได้ อ่าโอเค
ข้างเลยนะ
โหน้องโฟร์มันน่าหล่อมากเลยอะ
ก็เหลือ
ยังไงไหม คอคอ คอยังไม่เข้าคอ
คอคอได้อ่า
เคยเห็นนี่
คอได้
ที่เขาเอาไว้ดามคอกันตอนคอแบบคอหักปะ
อ่า อ่า
อันนั้นอะยังไม่เข้า
แพทย์อุปกรณ์การแพทย์เข้าได้นะ
เอออุปกรณ์การแพทย์เข้าได้ เฮ้ย แต่นี่ฟันฟันฟัน
อ่าฟัน
เออฟันสวยฟันสวย
สวยนะครับ
ลิ้นลิ้นด้วยลิ้นลิ้น
อ่าลิ้นนะครับ อุ้ย อ่า
มึงบอย มึงก็ตามกูทุกอย่างเลยนะ
ลิ้นนี่ โฆษณาอะไรดีครับ อาหารหมาป่ะ
เออ
<laughs> น่ารั
ไม่ต้องมีอาหารแมวแล้วตอนนี้
ก
ได้
น่ารักอ่ะ
นี่ผมผมขอขอเห็นนี่นี่หน่อยได้ไหมอ่ะมันม่วงอะไม่ได้เจอนานแล้วอะ
พวกไม่อยู่มันว่ไปแล้วกลับแล้วกลับบ้านแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันม่วงแบบมันม่วงร้องบ่อยปะ
บ่อยครับ
เจมก็ไม่
ช่วงช่วงนี้จูมูก็ร้องบ่อยมากเลย
ไปดูเดียว
มันร้องว่า เจ็บน้อยเจ็บน้อย
เออไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> มันเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวอ่ะฉี่รถที่นอนด้วยอะ
เออมันติดสัตว์ไง น่าจะติดสัตว์หรือเป็นอะไรที่ไหน
มันถึงวัยแล้วเหรอมันเพิ่งปีหนึ่งเองนะ
อืมไม่รู้เหมือน
เร็วจะนี่ขอนี่ขอภูวินอยู่เนี่ยขอ ขอขอภูวินเป็นเรียกว่าอะไรนะเรียกว่าอะไรอะไอ ชื่อชื่อแมวภูวินชื่ออะไรฮานะปะ ขอฮานะมามาเป็นเมียจูมูหน่อย
<laughs>
ทำไมอะ มันพันธุ์เดียวกันนะ
มันก็
คือเราข้ามสายพันธุ์ได้เลย
คุณต้องให้มันไปเดทกันก่อนมันยังไม่รู้จักกันไง
วันไน
มันจะ
ท์สแตนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องผูกพัน
ตายแล้ว ต้องผูกพันก่อนใช่ไหมก่อนที่จะมาแบบเป็นผัวเมียกันได้
ไลฟ์นี้ทำให้แบบทุกอย่างมันดูโตขึ้นหมดเลยอะ
มีโมเมนต์แล้วนอนสบายครับผมคุณ
คือแบบไม่เด็กกันแล้วอะเออ
คือคุณมองหน้าผมทำไม
ผมไม่ได้มองหน้าคนผมมองคอมเมนต์
อ๋อเหรอ มองหน้าผมนี่มันมองนานๆเดี๋ยวผมจูบล้มเลยนะ
ไหน อย่าติดแต่ปากครับ
ใช่กูดีแต่ปาก นี่เพื่อน
เจอแน่ เนี่ยเจอแน่
ไม่เป็นไร กูจะหนี
เจอแน่
นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมีผมมีของขวัญมาให้คุณด้วย
โดนผมแน่ โดนผมแน่
โอ้ยโฟนน่ารักมาก
เหี้ยน่ากลัว <laughs> น่ากลัว
ว่า
เพื่อนอีกหนึ่งเดือนจะยี่สิบแล้ว
เออใช่
ต้องเรียกพี่นะ
อ่าได้ครับ
เห็นไหม หลังจากนี้ต้องเรียกพี่นะ
พี่เจมินาย
จนกว่าคุณจะยี่สิบนี่คุณต้องเรียกผมพี่
ได้ครับ
โอเคได้เลย รักวันนี้วันพระเหรอวันนี้วันพระปะวะ
พาปะพา
ได้ครับพี่ชาย
เรามีโมเมนต์กันทุกวันพระนะเพื่อนรู้อ่ะ
โอ้ยรอวันที่ยี่สิบสองยี่สิบสองวันพระใหญ่
ชอบวันพระขนาดวันวันนี้วันพระวันนี้วันพระใช่วันพระพี่เจมส์
ฉันไปอาบน้ำละ
ไปอาบน้ำเหรอ
ได้แล้ว
อยากให้เห็นนะไม่ได้อาบน้ำ
จะไปเห็นได้ไง
เดี๋ยวเดินไปห้องข้างๆไปคุณอยู่ห้องข้างๆเนี่ย
อ๋อเหรอนี่เพิ่งรู้เนี่ย
ผมจินตนาการเองอะเป็นสาว
อย่าจินตนาการให้มันเยอะค่ะไปแล้วเนาะบ๊ายบายจ้า
แม่จะมาคุยด้วย
เอ้ยเจมส์น่ารักมาก
อะไรนะ
เปล่าไม่อะไร
อะไรวะเออไปละบ๊ายบาย See you tomorrow.
เล่นในเกม
<laughs>
ตอนแรกนึกว่าจะจูบอ่ะ
บ๊ายบาย Good night bro.
Good night bro.
Yeah man. See you tomorrow.
โหแล้วเจมส์หล่อมากเจมส์แบบหล่อแบบฟิลเตอร์คือศูนย์นะหน้าเหมือนมีฟิลเตอร์แล้วอะ
See you tomorrow. คนมีอะไรถามไหมว่าเดี๋ยวจะไปละอีกสักสิบนาทีก็ไปละ
โฟร์หล่อเนาะ
ชอบเลยสิเนี่ยมาเนี่ยมาไลฟ์ด้วยกันเนี่ยชอบเลยดิเนี่ยเห็นไหมชอบชอบชอบสาววายชอบ
ถูก
ทำไมดีอ่ะเดี๋ยวผมจะไปนอนดีกว่านะไปนอนดีไหมไม่ได้ถามเออทุกคนผมเพิ่งดูล่าสุดอะรายการอันเนี้ยอ่า The Standard Pop อะที่ผมไปออกใช่ไหมที่ผมร้องไห้ร้องไห้อะไรเงี้ย
จริงเหรอ
คนมันดราม่ามาเลยนะทุกคนผมไม่อยากให้ดูเป็นแบบว่าสงสารผมนะ
เธอ
ผมอยากให้
เนี่ย
ทุกคนดูเป็นเรียกว่าอะไรดูเป็นบทเรียนแล้วกันว่าเออว่าว่าคนแบบนี้คิดอย่างนี้แล้วจะเป็นยังไงคิดอย่างนี้เป็นยังไงอ่ะคือแบบว่าไม่อยากให้ดราม่าเลยอ่ะมันดูแล้วดูแล้วเหมือนไม่รู้ว่ามันมันเครียดแล้วปวดหัวอยากให้ดูเป็นเขาเรียกอะไรนะวิทยาทานเออนะดีกว่านะ
คือฉันยังไม่ได้ดูแบบ
ดีกว่าดูแล้วไปแบบว่า
แบบตัวอย่างที่เขาตัดมาเลยอะ
ไป เครียดกันอีกรอบนึงไปดราม่ากันอีกรอบนึงอะไรเงี้ยรู้สึกว่าไม่อยากให้ไม่อยากให้ความรู้สึกไม่ดีมันกลับมาอีกเป็นบทเรียนแล้วมันก็เป็นบทเรียนเลยอะไรเงี้ยก็ถ้ามองย้อนกลับไปมันก็นะเข้าใจไหม
ตื่นเต้นเลยอะ
ทุกคนเข้าใจไหมเพราะมันผมเห็น teaser มันออกมาแล้วแบบว่าเออทำไมมันมันเศร้าจังขนาดนั้นอะไรเงี้ย
เธอฉันยังไม่ได้ดูเลยฉันหลบแบบหลบทุกอย่าง
ตอนนี้โอเคแล้วนะตอนนี้มีความสุขดีนะ นี่
อย่าบอกนะปิดเลย
อ่าได้พี่บุ๋มเข้ามาดูด้วย นี่
อืม
พี่บุ๋มเข้ามาดูด้วย เซราวีนะครับทุกคน นี่เป็นไง อยู่เป็นไหมพี่บุ๋ม เซราวี Moisturizing Lotion and Cream
ถูก
ทาประจำทุกวันเลยนะ เพื่อผิวที่ชุ่มชื้นนะครับผม ยาวนาน สี่สิบแปด ชั่วโมง เป็นไงล่ะ เวลาไปต่างประเทศ หรือว่าแบบว่าประเทศอากาศหนาวๆหรือว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ อากาศหนาวๆนี่พกไปเลยกระปุกหนึ่ง ทาปุ๊บ ผิวดีทั้งวัน
เลิศอะลูกค้าเข้ามาปุ๊บขายของเลย
เป็นไง ไปละ ไปดีกว่า
บ๊ายบายน่ารักมาก
บ๊ายบาย
อ่ะก็จบลงไปแล้วสำหรับไลฟ์ของน้องโฟร์จะบอกว่าแบบน่ารักมาก คือฉันน่ะที่บอกว่าแบบฉันพยายามที่จะไม่ดูอะไรเลยของ The Standard Pop เพราะว่าฉันรู้สึกว่าแบบคือมันต้องมาทำ reaction แบบไม่ได้เห็นไม่ได้ดูไม่ได้ผ่านตามาก่อนนะเพราะว่ารู้สึกว่าแบบเขาอ่ะน่าจะดึงดราม่าอยู่แล้ว เพราะว่าเหมือนกับช่วงที่ผ่านมาน้องน่าจะผ่านอะไรมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่เพื่อนฉันอะแบบคือฉันไม่ดูพยายามแบบไม่เปิดแล้วเพื่อนฉันก็ยังส่งแชทมาให้ดู แต่ว่าก็คือแบบพยายามหักห้ามใจตัวเองมากๆไม่ดูอะไรเงี้ยคือตอนที่เราถ่าย reaction ตอนเนี้ยคือตอนที่เขากำลังสดของ The Standard Pop แต่ว่าเดี๋ยวเราจะรอเอมมี่มาทำ reaction น่าจะถ่ายกันวันเสาร์ก็ต้องรอติดตามว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าฉันรู้สึกว่ามันเป็นสัมภาษณ์ที่แบบน่าฟังมากๆแล้วมันน่าจะได้แบบน่าจะได้ข้อคิดหลายๆอย่างเลยจากสองคนนี้อะไรเงี้ยด้วยด้วยความที่เขาเพิ่งเป็นเด็กอายุสิบเก้าปีอะเธอแล้วมันแบบผ่านอะไรมาเยอะมากนู่นนี่นั่นต้องไปฟังจริงๆว่ามันจะเป็นยังไงอะในไลฟ์วันนี้ก็คือแบบน่ารักมากน้องหล่อมากอะไรเงี้ยก็รู้สึกตื่นเต้นกับการที่จะต้องไปดูคอนเสิร์ต แอล แอล อยู่เพราะรู้สึกว่า performance น่าจะแบบปังอะเพราะว่าเราไม่เคยผิดหวังกับ Gemini Fourth เลยจริงๆมันแบบซึ้งมากๆอ่านั่นแหละก็ต้องรอเจอกันวันอาทิตย์นะจ๊ะที่สิบเก้าไม่รู้เหมือนกันว่าวันเสาร์จะได้ไปไหมแต่ว่าก็อยากไปแต่ตอนนี้กำลังหาบัตรอยู่ก็ต้องรอดูว่าจะยังไงแต่ว่าวันนี้ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะจ๊ะเราเจอกันไลฟ์หน้าบ๊ายบาย